สวัสดีครับวันนี้ผมต่อเชียงใหม่นะครับมาติดตั้งกันขโมยรถ KLX เนาะคาวาซากิ 250cc เนาะคัน 150,000 กว่าบาทเนาะ ป้ายทะเบียนนะครับงวพเชียงใหม่ 889 เนาะ KLX อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เขามาติดถึงร้านเลยเนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาจะใช้กุญแจผีนะครับสมมุตินี่เป็นกุญแจผีเนาะแทงที่รูกุญแจเรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แทงที่กุญแจเรานะครับบิด เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็บิด แล้วก็สตาร์ทไปเลยเนาะรูกุญแจจะพังนะครับ แล้วก็ ขี่ไปเลยเนาะ ดังนั้นทางพวก Honda ครับเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจมาครับเป็น ตัวปิดแม่เหล็กมาเนาะแต่พวกคาวานี่จะไม่ได้ทำไว้เนาะ การขโมยผมพิเศษกว่าชาวบ้านเขานะครับ คือการล็อก2ครั้งปิดเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะล็อก2ครั้งปิดเสียงให้ดู อ้าว ตึ๊กตึ๊กปิดเสียงตึ๊บตึ๊บใครมาโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้านเลยนี่เป็นรถรุ่นใหม่เนาะ จะไม่รบกวนชาวบ้านเนาะ ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ร้องเนาะ ขี่รถใกล้ๆก็จะไม่ร้อง มันจะร้องต่อเมื่ออันนี้ไฟเลี้ยวก็ไม่ออกเนาะโจรจะไม่รู้เนาะสมมติ โจรมีกุญแจผีสมมตินี่กุญแจผีเนาะแทงที่รูกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะแทงรูกุญแจปุ๊บแล้วก็บิดนะครับ บิดแล้วลองสตาร์ทดูเนาะ รถจะไม่ติดนะครับ ติดครับก็ไม่หยุดนะ มันจะหยุดต่อเมื่อมาปลดที่รีโมทเท่านั้นเนาะ การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ เราขี่รถตากฝนได้เลยเนาะจุ่มน้ำให้ดู อากาศไม่ออกเนาะ การขโมยเรื่องอื่นที่เขาทำไม่ได้ก็คือขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังเนาะ อันนี้ขี่รถตากฝนได้เลย ไม่ต้องกลัวช็อตเนาะ การขโมยผมไม่ต้องตัดต่อสายไฟเนาะเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะ ดูนะครับผมจะกดที่สตาร์ทรีโมทดู ติดเลยแล้วกดสตาร์ทนะครับโอ้ยโทษที ติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะปลดล็อกให้ดูนะครับ ดับเครื่องเนาะ มีลูกค้าถามว่าถ้าสมมุติเราไม่ล็อกรถแล้วเราจอดหน้าเซเว่นแล้ว เราเข้าเซเว่นไปแล้วเราลืมล็อกรถเนาะโจรมัน เอากุญแจผีนะครับ แทงที่รูกุญแจเรา แล้วก็แทงรูกุญแจเราแต่เราไม่ล็อกรถเนาะแทงแจเราเราก็มันก็บิดไปเป็น on แล้วมันสตาร์ทไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะบิดปุ๊บ สมมตินี่โจรแทงแล้วบิดแล้วเป็น on เนาะแล้วเขาก็สตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ สมมติเราอยู่ในเซเว่นเราเห็นแล้วเอ้ยมาเราขโมยแล้วเราไปเราก็กดล็อกนะครับ รถจะดับอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเขาขโมยไปกดล็อกปุ๊บรถจะสัก5 วิ 10 วิมันจะสั่งให้ดับเลยนะครับ การขโมยนี้รับประกันปีหนึ่งนะครับรีโมท2ตัวเนาะ ก็ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับถ้าใครอยากติดตั้งก็เว็บ ภาษาไทยนะครับกันขโมยรถ .com นะครับหรือเบอร์ผมนะครับเบอร์ 0858686711 นะครับต่อเชียงใหม่ครับขอบคุณครับ